มาแล้วครับนะแต้มแรก กับกบยางฮันเตอร์นะครับประเดิม แต่ว่าปลาผอมไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับเนี่ย ดูดิครับหัวโตตัวรีบนะครับ น่าจะเป็นแม่คอกที่เพิ่งออกลูกนะครับหมายนะครับเป็นหมายที่แมคโครเขาขุดนะครับเนี่ย ข้างถนน ผมเลยลองลงมาตีดูนะครับ เดี๋ยวปล่อยปลาตัวนี้ก่อนนะครับผม ชมกันต่อครับนี่นะครับถ้าไม่ผอมก็น่าจะมีไซส์อยู่นะครับ หัวนี่เต็มเต็มกำเลยครับ ปล่อยครับ พี่จะโยนอยู่เฮ้ย ปุ๊บ ไป เหาะไปเลย มาครับนะ เลยมามันมีเกาะนะครับ โอ้ย อ้วนนะครับผม เหนียว โคตรลึก ครับนะ ทางนี้เราก็มาเดินเลยมานะครับมันเจออีกบ่อหนึ่งนะครับ หมายคลิปที่แล้วนะครับมีคนลงนะครับคนลงน้ำแน่นอน ผมถามเมื่อกี้บอกมาหาเก็บไม้นะครับเก็บเศษไม้ที่ไหนได้แม่งลงน้ำตอนถามบอกไม่ได้ลง ช่อนนะครับผมอุ้ย ยางฮันเตอร์ครับอ้วนๆเลยครับ อ้วนมากตัวนี้ดูดิ โหท้องป่องเลยครับไม่รู้กินอะไรเข้าไปเนี่ย อ้วนมากแต่ไม่ยาวนะครับ มีไซส์เลยครับ สั้นไปหน่อยดูครับกัดกบยางฮันเตอร์ครับ เต็มคำ พื้นลึกเลยครับไม่ยอมอ้าปาก ตัวนี้ครับ ยางฮันเตอร์ครับผม วันนี้มา test กบยางฮันเตอร์ ชมกันต่อครับผม ชมกันต่อครับผม ดูจะมีคู่หรือเปล่า
สรุป ผลการ test กบยางฮันเตอร์นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นเหยื่อที่ปลากัด ดีมากนะครับล่อปลาได้ดีนะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆครับ เพราะหมายนี้ปลากัดไม่ค่อยแม่นนะครับและปลาตัวเล็กเหยื่อค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ คลิปของเรายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวดู ของเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับผม
แค่นี้ก่อนนะครับนะ ฝนมืดมาเลยครับผม เดี๋ยวเราจะออกหมายไม่ได้นะครับวันนี้เอา GR มานะครับไม่ได้เอาคันแดงมา จะออกหมายค่อนข้างยากครับรถน้ำหนักเยอะนะครับ ฝากตามผลงานด้วยนะครับผม